สวัสดีค่ะ นี่คือการทำความสะอาดฟุตบาท จะทำการถากหญ้า เพราะว่าเวลาตอนเช้าแม่มารอใส่บาตรแม่จะได้เดินเล่น จะทำให้สะอาด ตอนเช้าตอนเย็นจะได้เดินเล่นนะคะ เดี๋ยวจะทำกับเซเว่น สวัสดี
สวัสดีครับ
ทีมงานทำความสะอาดที่ไหนนี่
ฟุตบาท
ฟุตบาท หน้าบ้านทวด โอเค อ้าวเชิญ เอาไปทำปุ๋ย นู่นคนหนึ่ง เพราะว่าเราจะทำความสะอาดพื้นที่ ฟุตบาททางเดิน อันนี้เป็นถนนเส้นสุวรรณศรสระแก้วมุ่งหน้าสู่อรัญญประเทศ ทางนู้นอรัญ ทางนี้มาจากสระแก้ว ปากซอยเทศบาลอะไรนะ ถนนเทศบาลซอย3ต้นกระบอก อันนี้ก็เรียกกลุ่มต้นกระบอก คนนี้มีอะไรครับ ชื่ออะไรครับผมถ่ายวิดีโออยู่ครับ
ชื่อเวนครับ
ชื่อเว้นเหรอครับอ๋อคนเมื่อเช้าที่ทำไข่อะไรนะ เคฟอะไร เคฟไข่ไส้หมูสับ โอเคทำความสะอาด เด้อทวดจะได้เดินออกกำลังกายเช้าเย็นตอนเช้าใส่บาตร ตอนเช้าทวดใส่บาตร เดี๋ยวเราถากเก็บหญ้าให้หมดแล้วเราจะเอาน้ำฉีด โอเคครับ โกยเข้าเลยครับผม จอบหนักนะ เพราะว่ามันเป็น เดี๋ยวถังแตก ค่อยๆ เอาเท้าก็ได้ เอาเท้าเขี่ยเข้า ไปเอาคาดมาไป โอเค โอเค แล้วพบกันใหม่ เดี๋ยวทำความสะอาดก่อนนะ อันนี้น้องบิ๊กกับน้องตัง กับพี่เว้น เขาเป็นทีม โอเคครับ